อันยองอันนี้ น้องอยากกินแกงหอย วันนี้วันศีลปิยะบ่ได้ แต่น้องอยากกิน น้องจะกินวันนี้ น้องต้องกินวันนี้ให้ได้ ถ้าน้องใครอยากกิน น้องก็ไปอยากกินคนเดียว ปิดไปละอ่ะ อันนี้ น้องทำกินเองก็ได้ ไม่เห็นจะเหมือนในละครเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการคีเช่นง่วนเชียง เมนูวันนี้มีชื่อว่า แกงคั่วหอยจุ๊บ จุ๊บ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 ส่วนผสมจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เปิดแก๊สไฟกลางใส่หัวกะทิลงไป เคี่ยวหัวกะทิให้แตกมันค่ะ หัวกะทิแตกมันแล้วใส่พริกแกง คนให้พริกแกงกับหัวกะทิเป็นเนื้อเดียวกัน พอเข้ากันแล้วนะคะ ใส่หางกะทิลงไป ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ รอเดือดแป๊บหนึ่งค่ะ เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอยจุ๊บลงไปค่ะ เราก็จะคนให้หอยจุ๊บเข้ากันกับน้ำพริกแกงของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสค่ะ น้ำตาลปี๊บ ง่วนเชียงซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ใบชะพูค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีนึง ทิ้งไว้ให้เดือดแป๊บนึงค่ะ จากนั้นเราก็ปิดไฟแล้วก็ไปจัดจานกันค่ะ แกงคั่วหอยจุ๊บ อร่อยจนอบปะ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 หลง เพื่อนๆสามารถติดตามง่วนเชียงได้ทาง
ง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย